1 2 3แถวหยุดหยุด ไปนั่งพัก ไปหายเหนื่อยแล้ววิ่งต่อดีกว่าครับพอสไป
โอ้ ย
เอายังเหรอครับ
เพิ่งพักแป๊บเดียวจะไปแล้วเหรอ
จะเหนื่อยได้ไงครับพอสไปวิ่งไปแค่5 นาทีนะครับ
โอ้โห5 นาทีปกติพอขยับตัวไปถึงนาทีก็เหนื่อยแล้ว
ทำไมขยับช้าขนาดนั้นครับ จะช้าเงี้ยครับ
เออ
แล้วยังไงคือต้องพักให้หายเหนื่อยแล้วค่อยไปถูกไหม
ใช่สิครับ
ไปหาแล้วไปดีกว่า
นี่พอยังหายใจไม่ถึง3เครื่องเลยจะไปแล้วเหรอ
เอาโอเคพักก่อนก็ได้ครับงั้นระหว่างพักเนี่ยเดี๋ยวทักทายเพื่อนดีกว่าครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Little Cook กุ๊กตัวน้อยรายการทำอาหาร
Little Cook กุ๊กตัวน้อย ที่ให้มากกว่าความอร่อยครับ
พร้อมไปยังครับเนี่ย
โอ้ยรีบจังเลยพี่เพิร์ดจะว่าไปพอวิ่งพอก็หิวแล้วนะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปทำอาหารกันดีไหมครับ
ดีครับนั่นเลยถูกต้องเพราะว่าหากเราหิวเนี่ยเราก็จะไม่มีแรงวิ่งครับ
เรื่องเยอะจริงเลยพอนี่แต่ว่าไม่ว่าไงก็ตามนะครับพี่เพิร์ดจะให้พอไปทำอาหารถูกไหมจะได้มีแรงวิ่งถูกไหมเพราะพี่เพิร์ดเนี่ยตั้งใจให้พอออกกำลังกายให้ครบเดือนหนึ่งให้ได้เลย
พูดมาได้เดือนหนึ่งแค่วันนึงก็จะตายอยู่แล้ว
อะไรนะ
ฮะ
อะไรนะ
โอ้ออกกำลังกายแค่นี้ไม่ตายหรอกครับผมจะได้ร่างกายแข็งแรง
ไม่ตายใช่ไหมแข็งแรงดีมากครับถ้างั้นเนี่ยก็ถือว่าดีมากครับว่าพี่เพิร์ดเนี่ยเตรียมเมนูอาหารที่ดีต่อสุขภาพไว้ให้น้องพอสด้วยครับ
โอ้อย่าบอกนะครับมีแค่ผักต้มอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ครับไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอกครับน้องพอสถ้าน้องพอสอยากรู้ว่าเป็นเมนูอะไรเนี่ยเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยดีไหมครับ
ครับ
โอเคไปกันเลย
คำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่า เพื่อนๆที่ทราบคำตอบแล้วสามารถตอบคำถามได้ทาง Facebook /Little Cook Thailand พร้อมลุ้นรับของรางวัล Wireless Keyboard คีย์บอร์ดไร้สายจากอสมท ในโอกาสครบรอบ 65 ปีจำนวน 4 รางวัล ช่วงห้องครัวตัวน้อย
แล้ววันนี้นะครับก็อยู่กับเพิร์ลและพอสในช่วงห้องครัวตัวน้อยครับแล้ววันนี้นะครับพวกเราก็อยู่กับเชฟเอฟนั่นเองครับสวัสดีครับเชฟ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้องพอสครับทำไมต้องรีบวิ่งมาไม่รอพี่เพิร์ลเลยครับ
อ้าวแซลมอนรออยู่ทั้งทีครับผมไม่รีบได้ยังไงล่ะ
ทำไมพอได้ยินคำว่าแซลมอนต้องคึกคักเหรอครับ
พี่เพิร์ลไม่ได้ยินเหรอครับว่า
ว่า
คนเราเนี่ยเกิดมาเพื่อกินแซลมอนครับผม
ใครพูดไว้ครับพอส
ไม่รู้เหมือนกันเคยได้ยินมาแว่วๆครับผมเอ้ยแล้วอยากรู้ทำไมเนี่ยฮะทำอาหารแล้ว
ถ้าเกิดอยากทานแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบสำหรับเมนูนี้พร้อมๆกันก่อนเลยดีกว่าครับไปกันเลย
ไปกันเลย
ไปดูวัตถุดิบกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับถ้างั้นเริ่มขั้นตอนได้เลยครับเชฟเอฟครับ
ครับผม
เริ่มต้นจากการย่างเจ้าตัวแซลมอนก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะให้น้องเพิร์ชเป็นคนย่างละกัน
แซลมอนก่อนโอเคครับ ได้เลยครับ
ครับ
ใช้ไฟไม่ต้องแรงมากนะ
ไฟไม่ต้องแรงมาก โอเค
ครับใส่น้ำมันก่อนนะฮะ
ครับ
ก็พอเริ่มร้อนแล้วเราก็จะใส่ปลาลงไป โอเค
โอเคครับ
ครับเชฟใส่เลยนะครับ
ครับ โอเคครับ
ก็จริงๆเวลาย่างปลาเนี่ยก็คือควรจะเอาด้านหนังลงก่อนเพราะว่าจะได้เป็นแซลมอนหนังกรอบนะครับแต่ถ้าเราวางด้านเนื้อลงไปเนี่ย
ครับ อืม
วิธีสังเกตว่าจะทำไงให้ เขาสุกเนี่ย
ครับ
เราดูจากตัว สีขาวของตัวเนื้อปลาครับเขาจะมีสีขาวขึ้นมาจนถึงประมาณครึ่งหนึ่งแล้วค่อยกลับปลาครับ
ครับ
อ๋อ
อ๋อครับ ก็แปลว่าด้านล่างที่อยู่ตรงกระทะเขาสุกแล้วโอเคครับ
ใช่ครับผม
ถ้าไม่ทานแซลมอนนี่เราเปลี่ยนเป็นปลาอย่างอื่นได้ไหมครับ
ได้ครับก็เป็นปลากระพงหรือจะใช้เป็นดอรี่ก็ได้ครับผม
อ๋อ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเรากลับปลาเลยครับ เป็นไงครับสีกรอบ
โอ้ยสี
อ่าครับ
น้ำตาสวยพอดีนะครับ
สวย
แล้วก็
วันนี้จะทำเป็นแซลมอนสุกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นแซลมอนสุกเลยครับผม
อ่า
แล้วก็วิธีสังเกตเวลาเรากลับอีกด้านหนึ่งเนี่ย
ครับเพราะว่าเขาก็จะไม่มีสีขาวแล้วเนาะ
เราใช้ ใช่เราลองใช้ทัพพีเนี่ยกดดูว่าถ้าเนื้อเขาเนี่ย มีความแน่นแล้วเนี่ยแสดงว่าเขาสุกแล้วแต่ถ้ากดไปแล้วมันยังนิ่มอยู่แสดงว่าเนื้อข้างในยังไม่สุก
เขาต้องแข็งแข็งหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม แข็งไหมครับเริ่มแข็งไหมครับถ้าเริ่มแข็งแล้วแสดงว่าเขาสุกแล้วก็เอาขึ้นได้ครับใช่ครับ
เขาเริ่มแข็งแล้วครับใช่ งั้นผมก็เอาขึ้นได้เลยนะ โอ้
เอาขึ้นได้ไหมครับ
อ่าโอเค
โอเค เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใช้น้ำมันที่อยู่ในกระทะเนี่ยต่อเลยครับแต่ว่าเราต้อง
ครับ
หั่นเจ้ากระเทียมก่อนครับเดี๋ยวเราใช้กระเทียม
ครับ
นิดหน่อยก็พอครับในการผัดผักโขมนะครับ ก็สับหยาบพอครับไม่จำเป็นต้องละเอียดมาก
ครับ
เท่านี้ก็พอแล้วครับ
ครับ
ก็หลังจากที่เราพักน้ำมันไว้สักครู่หนึ่งเนี่ยก็ยังมีความร้อนอยู่นะครับ
ฮะ ครับ
ก็สามารถใส่ลงไปได้เลยครับ
งั้นผมไม่ต้องเปิดไฟแล้วนะ
เดี๋ยวพอใส่ไปก็เปิดไฟนิดนึงก็ได้ครับ
ครับ
ก็ผัดรอให้กระเทียมเขา หอมสุกก่อนนะครับแล้วค่อยใส่เจ้าผักโขมลงไปข้างใน
ทำไมเราต้องใส่กระเทียมลงไปด้วยครับ
เพื่อเนี่ยในตัวผักโขมเนี่ยเราแทบจะไม่ปรุงอะไรแล้วเพราะว่าถ้าเรา
ครับ
มีแต่ตัวผักโขมเดียวอาจจะไม่มีรสชาติของ
รสชาติอะไรอื่นๆเลยนอกจากแค่ผักโขม
ใช่ใช่ครับผม
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะปรุงด้วยตัวซีอิ๊วขาวนะครับ
อ่าครับ โอ้หอมแล้ว
หอมแล้วก็ใส่เจ้าผักโขมลงไปได้เลยครับ
ครับใส่ครึ่งเดียวพอเนาะ
ใส่ทั้งหมดเลยครับเดี๋ยวจะเอาผัดทั้งหมดเนี่ยแล้วค่อยแบ่งอีกครึ่งหนึ่งค่อยไปผัด
อ๋อได้ครับ
ก็พยายามยีๆให้เขากระจายกระจายนะครับเขาจะได้ สัมผัสกับความร้อนทั่วๆนะครับ จริงๆเนี่ยผักโขมเนี่ยเขาสุกมาแล้วครับเพราะว่า
ครับ
เราใช้ผักโขมที่เป็น frozen สามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยครับก็สะดวกดีตัวนี้หรือว่าถ้าจะไปตลาดแล้วซื้อผักโขมสดมาแล้วก็เอามาลวกก่อนแล้วก็บีบน้ำออกให้หมดก่อนครับผม พอผักโขมเนี่ยเขาเริ่มคลายความเย็นแล้วนะฮะก็
ครับ
เริ่มร้อนก็ใส่ซีอิ๊วลงไปได้เลยครับ ทีนี้เนี่ยเจ้าตัวผักโขมเนี่ยก็จะดูดซอสเข้าไปก็จะมีรสชาติอยู่ในตัวนะครับ
ครับก็เป็นรสเค็มๆเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้คืออันเดียวกันกับที่อยู่แบบว่าเป็นผักโขมอบชีสป่ะครับหน้าตา
ใช่ครับผักโขมตัวเดียวกันเลยครับผม
อ๋อ
โอเคพอเขาเริ่มจะแห้งลงก็ปิดไฟได้เลยครับแล้วเราจะเอาขึ้นมาจานในพักในจานไว้ก่อน
ครับ
โอเคคร
โอเคคัรับ
บ
ครับผม
แล้วหลังจากเราผัดผักโขมแล้วจะทำอะไรต่อครับเชฟ
ก็เดี๋ยวเราจะแบ่งผักโขมนะครับที่เราผัดเอาไว้เนี่ยส่วนหนึ่งเอาไปปั่นกับตัวโยเกิร์ตครับ
อืม ครับผักโขมปั่นกับโยเกิร์ต
เดี๋ยว
ผักโขมกับโยเกิร์ตเนี่ยเหรอครับ
ใช่ ใช่ครับก็จะกลายเป็นซอสผักโขมเลยครับผม
อ่า อ๋อโอเคครับเดี๋ยวให้น้องพอดปั่นแล้วกันเนาะ
ให้น้องพอสเป็นคนปั่นนะครับ เชฟช่วยไหมครับ
ครับผมประมาณนี้ไหมครับครึ่งหนึ่ง
ครับประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็ใส่โยเกิร์ตลงไปทั้งหมดเลยครับ
ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
โอเคครับ
ตามด้วยน้ำผึ้งครับผม
ครับ หมดเลยเหมือนกัน
หมดเลยเหมือนกันครับ
โยเกิร์ตก็คือโยเกิร์ตกระป๋องที่ขายตาม
โยเกิร์ตรสธรรมชาติครับใช่ฮะ
อ๋อครับ
หรือว่าถ้าเราอยากได้ รสที่มีน้ำผึ้งนิดหน่อยก็ดีครับผม
อืมครับ
ครับผม
แต่นี้เราใช้เป็นรสธรรมชาติก็เลยใส่น้ำผึ้งเพิ่มเข้าไปนะ
โอเค
แล้วก็ปั่นเลยใช่ไหมครับ
ครับแล้วก็ปั่นได้เลยครับ โอเคครับผมก็พอผักโขมละเอียดแล้วเนี่ยก็
ครับ
ครับผม
เราสามารถทำเป็นซอสได้เลย
อ่า
อ๋ออันนี้คือซอสเสร็จแล้วเหรอครับ
ใช่ครับผม
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแค่นี้เลยเหรอครับ
ใช่ฮะ
โอเคครับถ้าอย่างนั้นนะครับเราคงต้องพักการทำอาหารไปสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้องสาวคนสวยของเพิร์ทรอพวกเราทุกคนอยู่แล้วครับในช่วง
ครับ
Little News
Little News
ช่วง Little News
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Little News กับน้องเบลกัญญาณัทค่ะ การรับประทานอาหารหลายคนคงทราบกันดีว่ามีความสำคัญต่อร่างกายเป็นอย่างมาก Little News ในวันนี้จะพาเพื่อนๆ ไปรู้จักกับอาหารที่เหมาะสมในแต่ละช่วงวัยกันค่ะ ช่วงวัยเด็กเป็นวัยที่มีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ร่างกายจึงต้องการอาหารที่ให้สารอาหารและพลังงานที่มากกว่าตอนเป็นทารก สำหรับเด็กวัยหัดเดินยังไม่สามารถรับประทานอาหารได้มากนัก ดังนั้นจึงควรป้อนอาหารมื้อเล็กๆ และของว่างที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่น ผลไม้ชิ้นเล็กๆ แครอทหรือแตงกวาหั่นค่ะ ช่วงวัยรุ่นเป็นวัยที่มีการพัฒนาและการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ดังนั้นจึงต้องการอาหารที่ให้สารอาหารและพลังงานสูง ช่วงวัยนี้มักรับประทานอาหารได้มาก แต่สิ่งสำคัญคือต้องมั่นใจว่าเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางอาหารมากกว่าขนมหวานหรืออาหารไขมันสูง เช่น น้ำอัดลม เค้ก ขนมปัง ซึ่งมีแคลอรี่สูง แต่มีคุณค่าทางโภชนาการต่ำนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงวัยไหนก็ควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของเราสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของช่วง Little News แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
กลับมาพบกับพวกเรานะครับในช่วง
ห้องครัวตัวน้อยในช่วงที่ 2 ครับ
ห้องครัวตัวน้อยในช่วงที่2 ครับเราพร้อมทำขั้นตอนต่อไปนะครับเชฟเอฟเริ่มเลยครับ
ใช่หลังจากเมื่อสักครู่เนี่ยเราทำย่างปลากับผัดผมเสร็จแล้วใช่ไหมครับก็เดี๋ยวเราจะมาทำซอลซ่านะฮะสำหรับ
ครับ ครับ
กินคู่กับเคียงกับตัวเนื้อสเต็กนะครับ
ก็จะเป็นสลัดเนาะ
ใช่ครับ
โอเคครับ
ในซอลซ่าก็จะมีพริกหวานสีแดงสีเหลืองแล้วแต่เราเลือกนะครับแล้วก็มีหอมแดงครับผมเราก็จะมาหั่นทุกอย่างเนี่ยให้เป็นเต๋าครับ
ครับ เป็นเต๋า
เป็นเต๋าๆครับ
โอเคครับ
เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาทุกอย่างครับ
ครับ
ครับ
ใส่ลงไปในกะละมังได้เลยครับ ระวังนะครับ
ครับ โอ้กลิ่นหอมมาก
โอเคครับ
เสร็จแล้วก็ถ้าเป็นซอลซ่าจริงๆเนี่ยเขาก็จะใส่พวก อิตาเลียนพาสลีย์นะครับแต่ว่าวันนี้เราขอเป็นซอลซ่าแบบไทยๆเราอาจจะใช้เป็นผักชีหรือจะเป็นโหระพาไทยก็ได้นะครับ
ครับ ครับ
ก็หาเป็นวัตถุดิบที่เราหาได้ง่ายๆตามท้องตลาดบ้านเราครับ
ครับ
ครับ
ก็ย่ำๆนะครับแล้วก็
ครับผม
ใส่ลงไป
ทำอย่างนี้เหรอ
อันนั้นการย่ำอันนั้นย่ำเท้า
โอเคปรุงรสชาติด้วยเกลือพริกไทยนิดหน่อยนะครับ
ครับ
ครับ
เชฟขอใช้มือเลยนะครับ
ครับเราต้องใส่อย่างนี้เหรอผมเลย
ได้
เป็นซอเบต์ก็ได้ครับ เสร็จแล้วก็บีบเจ้ามะนาวลงไปครับ
ครับ
นิดเดียวพอครับ
โอ้
เสร็จแล้วก็ให้น้อง พอชเป็นคนคลุกให้เชฟหน่อยแล้วกันครับ
ได้ครับ
โอ้สีสวยสีสวย
โอ้น่ากินมากเลย
พอคลุกเสร็จแล้วเนี่ยก็ถึงเวลาที่เราจะมาจัดจานด้วยกันแล้วนะฮะ
ได้ครับ
ครับผม
ครับ
ใส่จานอันนี้ถูกไหมครับ
ใช่ครับผม
โอเค
เมนูเนี่ยก็สังเกตเนี่ย จะมีผักเกินครึ่งหนึ่งเลยเพราะ
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ว่าเชฟเนี่ยอยากให้เด็กไทยกินผักเยอะ
ใช่แล้วเพราะเพิร์ลก็ชอบกินผักเหมือนกันว่าน่ากินมากเลย
จริงไหมครับไหนลองชิมสักหน่อย
เดี๋ยวต้องตกแต่งจานก่อนสิยังกินไม่ได้
ๆโอเคขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็หยิบเจ้าผักโขมที่เราผัดนะครับมาใส่ลงในจานรองไว้ก่อนนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เตรียมผักลวกผักที่เราลวกเอาไว้นะฮะ
ครับ
ครับผม
อันนี้คืออะไรครับ
ใส่ อันนี้เป็นดอกกระหล่ำครับผม
เอาไม่ใช่บรอกโคลีเหรอ
<laughs> แล้วก็มีบรอกโคลีด้วยครับ ครับแล้วก็มีแครอทเพิ่มสีสันนะครับ
อ่า
ให้ดูน่าทาน ก็มีมะเขือเทศ
ครับ
90% ของเมนูนี้เป็นผักครับ
แล้วก็ใส่
แซลมอนครับ
นี
แซลมอนนะครับ
่
ก็ตามด้วยซอลซ่านะครับ
อ่า
กลิ่นหอมน่ากินมากๆ
กินเคียงกันนะครับ
ครับผม
ถ้าคนชอบพริกชอบเผ็ดหน่อยก็อาจจะใส่พริกลงไปเพิ่มก็ได้นะครับแล้วก็ปิด
อ่าครับ
ครับ
ท้ายด้วยราดเจ้าซอสผักโขมที่เราเตรียมเอาไว้
ครับ
พี่เพิร์ชอบมากๆเลยอันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว พี่บอยชอบทานซอสผักโขมมากนะเวลาแบบเป็นผักโขมอบชีสอะไรเงี้ยอร่อย
ครับ ก็ โรยจบท้ายด้วยโรยงานิดหน่อย
ครับ
ครับผม
ก็เป็นจานง่ายๆที่สามารถทำตามกันได้
เสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้วครับผม
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูของพวกเราในวันนี้นะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวพอให้ทุกคนดูชัดๆดีกว่านะครับว่าน่าทานขนาดไหนนะครับนี่เลย
ครับผมนี่
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูสเต็กแซลมอนซอสผักโขมนั่นเองครับ
ครับผมเป็นเมนูที่เหมาะกับมนุษย์อย่างพวกเรามากว่าแล้วก็กินเลยดีกว่า
อย่าเพิ่งดีครับพอใจเย็นครับจะรีบกินทำไมครับ
เอ้ากินเสร็จก็มีแรงออกกำลังกายไง
โอเคงั้นเดี๋ยวเราขอบคุณคุณครูก่อนแล้วค่อยไปกินดีไหมครับพอสเดี๋ยวเรากลับมาก่อน
อะไรครับ
เราขอบคุณเชฟไปก่อนดีกว่าครับพอส สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณเชฟเอฟมากๆเลยนะครับที่มาสอนเราทำเมนูน่าทานแบบนี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ และสำหรับตอนนี้นะครับความรู้รอบครัวดีๆก็รอพวกเราทุกคนอยู่แล้วนะครับในช่วง Cooking Tips ไปกินเลย
Cooking Tips ขอกินด้วยขอด้วยขอด้วย
ฮะ ไม่
ไม่ขอด้วย
กิน
ช่วง Cooking Tips พี่เพิร์ดเมื่อวานที่โรงเรียนทำแกงบวดกินกันด้วยแหละ
จริงเหรอพี่อยากกินแกงบวดฟักทองมากเลย
ไปบอกคุณแม่ให้ทำให้กินดีกว่าพูดแล้วน้ำลายไหลเลย
ไปสิไปสิอยากกิน
แม่ครับแม่ครับ
ว่าไงจ๊ะ
พี่เพิร์ดอยากกินแกงบวดฟักทองครับ
แหมพอชมาโยนให้พี่คนเดียวเลยนะตัวเองแหละที่อยากกินน่ะ
พี่เพิร์ดก็พี่เพิร์ดอยากกินมากกว่าพอสนี่นา
แล้วพอชพูดขึ้นมาทำไมล่ะ <laughs> ไม่เอานะเดี๋ยววันนี้แม่ทำให้กินแล้วกันนะขอไปดูฟักทองในครัวก่อนถ้ายังเหลืออยู่เดี๋ยวแม่ทำให้กินนะ
ครับ
ครั บ แม่อยู่ไหนนะแม่จำได้ว่าเอาเก็บไว้ในตู้เย็นนี่นา เจอแล้วเดี๋ยวเพิร์ทช่วยคุณแม่ทำนะครับ
งั้น พ่อจะยืนให้กำลังใจอยู่แถวนี้นะครับ
โอ้โห น้องพี่ช่างน่ารักจริงๆ <laughs> ดูเหมือนว่าฟักทองมันจะเสียไหมนะทำยังไงดีล่ะครับไปซื้อมาใหม่ดีไหมครับ
อ้าว แล้วจะทำ ไหนไหนขอพอดดูหน่อยนะครับ ยังไม่เสียเลยครับเชื่อพอสิครับเพียงแค่เราเก็บไม่ถูกวิธีเท่านั้นแหละนะ
แล้วต้องเก็บแบบไหนล่ะจ๊ะ
งั้นเดี๋ยวพ่อจะบอกเคล็ดลับดีๆให้นะครับนำฟักทองที่เหลือแกะเมล็ดออกจนหมดแล้วนำปูนแดงป้ายลงไปบนเนื้อฟักทองให้ทั่วทิ้งไว้ให้แห้งนำไปบรรจุลงบนถุงพร้อมปิดให้สนิทหลังจากนั้นนำไปแช่ตู้เย็นเพียงเท่านี้ฟักทองก็ยังสดใหม่อยู่ดังเดิมแล้ว
แม่เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าลูกแม่ก็ฉลาดกับเขาเหมือนกัน
<laughs>
จริงด้วยอ่ะ
เมื่อวานที่โรงเรียนทำแกงบวชนะครับคุณครูเลยสอนวิธีการเก็บรักษาให้ด้วย
ดีจังเลยนะจ๊ะเพิร์ดก็สอนนะครับแม่
ห้อง เฮ้ยไม่ยอมแพ้กันเลยนะพี่เพิร์ด
เฮ้ยยอมกันได้ที่ไหนล่ะ
เคล็ดลับดีๆแบบนี้อย่าลืมนำไปใช้กันนะครับ
โอ้โหโอ้โหอิ่มมากเลยพี่เพิร์ด
ก็กินเข้าไปเยอะขนาดนั้นเนี่ยครับน้องพอส แต่น้องพอสบอกพี่เพิร์ว่ากินเสร็จแล้วเนี่ยจะไปออกกำลังกายใช่ไหมครับ ไปงั้นไปเลย
โอ้ยไม่ไหวหรอกจุกมากนะเนี่ย
เหรอต้องพักแป๊บนึงก่อนใช่ไหมเอาพักก่อน เอาไปแล้ว
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
เพิ่งจะแป๊บเดียวเอง
ก็บอกแล้วพักแป๊บนึง
โอ้ยนานๆหน่อยก็ได้
เอาโอเคครับถ้างั้นพี่เบิร์ดให้น้องพอสพักก่อนแล้วเดี๋ยวเราบอกลาเพื่อนๆดีไหมครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆแบบนี้ด้วยนะครับสำหรับสวนสามพรานจังหวัดนครปฐมที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำให้พวกเรานะครับ
ครับ
แล้ววันนี้เนี่ยก็หมดเวลาของพวกเราสองคนแล้วครับกลับมาเจอกับพวกเราสองคนได้ใหม่ในรายการ Little Cook กุ๊กตัวน้อยรายการทำอาหาร
Little Cook กุ๊กตัวน้อย ที่ให้มากกว่าความอร่อยครับ
ตามเป็นเวลาและช่องทางการออกอากาศที่ขึ้นทางด้านล่างของพวกเราสองคนเลยครับสำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอ้อิ่ม
ไปยังอ่ะ
เฮ้ยนอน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 
เฮ้ย
นอนก่อน
ไปวิ่ง
คำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่า เพื่อนๆที่ทราบคำตอบแล้วสามารถตอบคำถามได้ทาง Facebook /Little Cook Thailand พร้อมลุ้นรับของรางวัล Wireless Keyboard คีย์บอร์ดไร้สายจากอสมทในโอกาสครบรอบ 65 ปีจำนวน 4 รางวัล
ถ้าอย่างนั้นนะครับเราคงต้องพักกันทำอาหารเพียงสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้องสาวคนสวยของเพื่อนรอพวกเราทุกคนอยู่แล้วครับ ในช่วง
อ่ะเริ่มที่เด่น
Little News
ใช่ไหม
เชฟยังจำใช่ครับ Little News
โอเค
เอาใหม่หนึ่งสองสามถ้างั้นไปทำอาหารเลยดีไหมครับ
ไปสิครับ
โอเคงั้นไปกันเลยครับ
ว่าแต่เมนูอะไรพี่เบิร์ต
อย่าถามสิจำชื่อไม่ได้ เพิ่งลืมชื่ออะไรนะครับ